สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมครับไลออนขอนแก่นครับ ผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูรถกระบะสี่ประตูตัวสูงนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ได้เป็นรถสีขาวนะครับสี่ประตูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Highlander นะครับตัวสูงนะครับ รถที่จะมารีวิวในวันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ ตัว Z นะครับ เป็นตัวท็อป เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็น ดี ดี ไอ VGS Turbo นะครับ ในรุ่นปี สองพันสิบสี่ นะครับสำหรับ D-Max คันนี้ Highlander นะครับ ได้ในเรื่องของบันไดข้างนะครับ กันชนท้ายนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็น Isuzu ปี สองพันสิบสี่ นะครับ รุ่นตัวนี้ครับ ดูรอบคันตัวรถกันก่อนนะครับ รถเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนยางมา แล้วก็เพิ่งติดฟิล์มใหม่นะครับ ยังไม่พออาทิตย์นะครับ นี่ครับ รถสีขาวนะครับ D-Max Highlander สามจุดศูนย์ VGS Turbo ตัว Z เบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัยนะครับ มี Multi Function ให้นะครับ Airbag Airbag ตัวนี้ได้มาประมาณ หก จุดนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้กระจังหน้า สองพันสิบสี่ เป็นแบบนี้เลย ไฟ daylight ไฟตรงไฟหน้ารถเนี่ยเป็นไฟลูกแก้วแล้วนะครับ แต่ไฟไฟสูงเนี่ยยังเป็นไฟหลอดอยู่นะครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับ เป็น แอล อี ดี แสงสีขาวนะครับ นี่มาแบบนี้เลยคู่หน้านะครับ รถไม่มีตำหนิใดๆนะครับ รถไม่เคยชนเลยนะครับ น็อตด้านหน้า น็อตยึดแผงประตู น็อตยึดท้าย ไม่มีขยับสักตัวนะครับ ฝากระโปรงนี่ครับ ฝากระโปรงเดิมๆครับนะครับ นี่ครับ ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ นะครับ นี่รถอาจจะมีเก็บสีมาให้เป็นบางชิ้นนะครับ นี่ครับสติ๊กเกอร์ Highlander อยู่ครบนะครับ นี่ครับ ครับ สวยจนมีแมลงมาติดครับ ตอนนี้ครับ นี่ครับ ไม่ใช่รอยแผลนะครับ นี่ครับ ปล่อยไปครับ อ่า ตรงนี้นี่ครับ แผงประตูผู้โดยสารสวยงามนะครับ เส้นสายพวกนี้เดิมเลย เม็ดอาร์คเห็นชัดนะครับ รถผมอยู่ขอนแก่นนะครับ ลูกค้าท่านไหนจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดนะครับ ได้ทั้งสองเลยนะครับ ตัวนี้เบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ เรื่องคอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้าสวย ไม่มีแตกหักไม่มีร้าว แอร์แบ็กได้มาฝั่งคนขับตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงฝั่งหัวเรานะครับ นี่เบาะอาจจะมีแตกลายงานหน่อยแต่ว่าสภาพเนี่ย ไม่มีขาดนะครับ ผมให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับ เรื่องตัวเบาะ การนั่งเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็คือนั่งคือ สามารถปรับได้อีกนะครับ นี่ครับสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับมีที่ปรับตรงนี้นะครับแต่ว่าฝั่งคนขับจะเป็นแบบไฟฟ้า นะครับ อ่าตัวนี้ไฟฉุกเฉินนะครับหน้าจอตัวนี้มีเนวิให้นะครับในรุ่นตัวท็อปนะครับจะมีเนวิมี ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะครับแอร์ปรับเป็นแบบไฟฟ้าแล้ว นะครับอยู่ตรงนี้นี่ครับที่เดียวเลยเกียร์ manual ห้า speed ครับเบรกมืออยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับอ่า ตรงนี้ก็จะจะไม่มีอะไรนะครับคู่มือการใช้งานเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับภาษีเพิ่งต่อ ภาษีไปต่อสองวันที่แล้วนี่ครับ นี่ครับ ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำใส่เอกสารตรงนี้ได้ ด้านบนใส่ได้อีกนะครับ ด้านบนไม่ค่อยขึ้นครับ แจ้งคุณผู้ชมเลยนะครับ นี่ครับ คือสปริงหลวมนะครับแจ้งไปเลย นี่ครับ รู้สึกว่าโช้คตรงนี้เสียนะครับ นี่ครับและตามรายงานนะครับ อ่าแอร์เย็นฉ่ำเครื่องดีช่วงล่างดีผมเช็คพวกลูกหมากพวกโช้คนะครับลองเข้าโค้งลองหักซ้ายขวาสุดขับทางไกลขับตะลูดดูนะครับช่วงล่างรับประกันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าช่วงล่างดี นะครับ ในเรื่องของตัวแม็กตัวนี้ได้เป็นแม็กอีซูซุเลย นะครับยางตัวนี้เป็นยาง Bridgestone ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางกึ่งออฟโรดนะครับขับทางเรียบออฟโรดได้นะครับเพราะว่าเป็นยาง all terrain คำว่า อ คำว่า A ทับ T นี่ครับหมายความว่า คือลุยได้ทุกสภาวะครับความหมายของมันครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นทางทรายทางโคลนนะครับหรือว่าทางถนนปกติก็สามารถขับได้ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แผงประตูผู้โดยสารคู่หลังเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับแผงประตูสวย นะครับ พวกนี้เดิมหมดเลยเส้นสายเดิมหมดนะครับ รถไม่มีชนนะครับ นะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดเนี่ยได้ทั้งสองนะครับแล้วก็มีบริการเรื่อง การโอนนะครับไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่นะครับทางนี้เป็นบริการฟรีนะครับลูกค้าออกรถกับผมนะครับไม่ต้อง มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับผมเป็นคนช่วยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าประกัน เรื่องค่าไฟแนนซ์ค่าโอนขับรถไปส่งถึงบ้านลูกค้าเนี่ยทางผมจะเป็นคนจัดการให้นะครับ ลูกค้ารอแค่ผ่อนจ่ายรถอย่างเดียว นะครับ นี่ครับ สีสันเนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับแล้วก็เวลาถอยเนี่ยมีกล้องมองหลังให้กันชนครบ นะครับ นี่ด้านท้ายเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดูความเดิมกันว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ แม็กไลเนอร์อาจจะเปื้อนสกปรกหน่อยนะครับรถเพิ่งเข้ามายังไม่ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวตอนรับรถจะทำความสะอาดให้นะครับ อ่า เรื่องตรงเสานะครับเรื่องความเดิมเนี่ยดูยังไงนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันดูเปรียบเทียบกันนะครับสองฝั่งนี้ไม่แตกต่างกัน นะครับรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกค่ายนะครับ เม็ดอาร์คต้องมีนะครับ ยี่ห้อไหนก็ช่างนะครับเม็ดอาร์คต้องมี นะครับเรื่องหัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับ เส้นสาย พวกนี้เส้นสายเดิมเลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันกล้องโฟกัสหรือเปล่านะครับ นี่ครับพวกเม็ดอาร์คพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับผมเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ดูพวกด้านล่างกันนะครับยางอะไหล่พวกนี้ยางอะไหล่เดิมโรงงานนะครับจะเห็นเส้นตีสีแดงตรงนั้นนะครับยางอะไหล่เดิมโรงงานนะครับตัวนี้เป็นเพลา ด้านหลังนะครับขับเคลื่อนสองล้อนะครับ นี่ยาง ดอกเต็มๆอย่างนี้ครับยางมัดเอยยาง all terrain นะครับ ถ้าเป็นยาง mud เนี่ย มันจะเป็นสำหรับออฟโรดเลยเฉพาะนะครับแต่ว่าข้อเสียของยาง mud terrain ก็คือเสียงดัง อัตราบริโภคน้ำมันมากขึ้นนิดนึง นะครับ แต่ all terrain จะไม่สู้ mud terrain นะครับ นะครับ all terrain คือมาลุยได้เหมือนกันครับลุยทุกอย่างแต่ว่า ดอกยางเนี่ยตรงยางตัวตะกุยเนี่ยมันไม่หนาเท่ายาง mud terrain นะครับ มันจะเน้นขับแบบ ทั้งทางเรียบปกตินะครับกับทางออฟโรดนะครับ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับคนใช้งานนะครับถ้าเราขับแถวบ้านบ้างไปลุยท่องเที่ยวบ้างก็แนะนำเป็นยาง all terrain นะครับก็คือยาง เอ ที นะครับเป็นยาง A ทับ T นะครับ นี่ตรงเบาะสวยเบาะหนังนะครับโดยรวมผมว่าสภาพโอเคนะครับใครหารถมือสองใช้งานคันนี้นะครับ นี่ให้ดูสภาพนะครับ เพดานบนสวยนะครับนี่ครับ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกนะครับ นี่มาดูแผงประตูฝั่งคนขับตรงนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับเส้นสายพวกนี้เดิมเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ แต่ได้เกียร์ธรรมดาเป็นตัวท็อป พวกน็อตพวกนี้ก็ไม่มีขยับนะครับ น็อตยึดแผงประตูทุกบานไม่มีขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า รุ่นนี้ได้อะไรในฟังก์ชันความปลอดภัย หนึ่ง เอ บี เอส มี สอง Traction Control Traction Control คือระบบการเลื่อนครับควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถนะครับเมื่อล้อหน้าหน้าซ้ายเกิดล้อฟรี ระบบ Traction Control ก็จะตรวจจับมันจะเอาน้ำมันเบรกไปหน่วงตรงล้อคู่หน้าซ้ายที่มันฟรีให้กับความเร็วเนี่ยหมุนเท่าเดิมครับทำให้หมุนเท่าแบบว่า ผมพูดผิดครับ นี่ครับ คือต้องการ traction control ทำหน้าที่ให้ล้อทั้งสองทั้งสี่ล้อเนี่ยหมุนเท่ากันเหมือนเดิมนะครับจะไม่มีล้อหนึ่งเกิดอาการฟรีถ้าเกิดอาการฟรีเมื่อไหร่ traction control ทำงานทันทีครับและจะเอาน้ำมันเบรกไปหน่วงล้อนั้นที่ฟรีให้หมุนเท่ากันกับล้อพวกอันอื่นๆเหมือนเดิม นะครับหวังว่าจะไม่งงนะครับ นะครับ กระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าพับเก็บเป็นแบบไฟฟ้านะครับเปิดฝากระโปรงหน้ารถเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ เบาะสวยนะครับตรงนี้มีแต่รายงานหน่อยแต่ไม่มีขาดนะครับ คอนโซลหน้าสวยมากเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้ตามนี้ก็มีตรงนี้ที่เดียวครับที่มันเปิดยากรุ่น Isuzu จะเสียตรงนี้นะครับผมแต่ก็สามารถหาเปลี่ยนได้นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน โลนะครับไมล์แท้ไม่มีการกอไมล์คันนี้ได้ไมล์น้อยหน่อยเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับนะครับแต่ว่าเดี๋ยว มาดูในเรื่องของห้องเครื่องกันก่อนฟังเสียงเครื่องกันก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวจะพามาลองขับกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน นี่ครับบรรยากาศกำลังดีนี่ครับแต่ร้อนนิดนึงครับตอนนี้ นี่ครับเวลาเที่ยงครึ่งครับดูเหงื่อครับ นี่ครับเห็นเหงื่อไม่รู้นะครับ นี่ครับ โอ้ร้อนสุดนะครับตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรครับบรรยากาศมันก็ประเทศไทยนี่ครับ ผมชินแล้วนะครับกับความร้อนนะครับ ทนเอานะครับ นี่แสงมันกำลังพอดีไงเวลาลูกค้าดูห้องเครื่องมันจะได้ดูง่ายว่ามีอะไรเยิ้มหรือเปล่านะครับ นี่ครับตอนนี้เป็นช่วงที่แสงดีที่สุด นะครับแต่ร้อนที่สุดเหมือนกันนะครับ อ่า ฝากระโปรงนะครับตัวนี้ฝากระโปรงเดิมเลยน็อตไม่มีขยับ นะครับ นี่น็อตเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คเห็นนะครับ เส้นสายพวกนี้เดิมหมดเลย นะครับ นี่สติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ตัวอักษรเห็นชัดนะครับ ตามขอบต้องดูนะครับให้ดูขอบเพื่อให้เห็นความเดิมนะครับถ้ารถโดนถ้ารถโดนชนมานะครับอ่า เส้นสายมันจะเบี้ยวมันจะยับนะครับแล้วก็จะหายไปจะไม่เห็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูหัวน็อตเพื่ออะไรนะครับให้ดูว่า น็อตไม่มีการขยับนะครับ ให้ดูพวกตามคานตามขอบเพราะเวลารถโดนชนมามันจะเข้าตรงนี้เลย นะครับ ให้ดูด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ เพจต้องไม่ยับแล้วก็ต้องมีรอย mark นะครับเป็นรอย mark จากโรงงาน นะครับอันนี้เพจเดิมนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเรื่องความเดิมนะครับ อ่าตัวนี้เดี๋ยวจะพามาดูที่ห้องเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ดี ดี ไอ VGS Turbo นะครับตัวนี้ก็เครื่องดีเครื่องไม่เยิ้มเลยขับปกตินะครับเกียร์ปกติเลย นะครับ นี่ครับพวกตามห้องเครื่องนะครับ นี่นี่ครับ นี่ครับให้ดูตามขอบให้ดูทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับตามซุ้มตัวนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส ตัวนี้เป็นตัวกรองนะครับเครื่องเข้าไปหาอินเตอร์นะครับ สวยงามยังใหม่ๆนะครับของเดิมนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับเครื่องยนต์นะครับอ่ามาดูรายละเอียดราคากันหน่อย นะครับตัวนี้รถเนี่ย อ่าราคาตัวนี้ตั้งอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นรถปี สองพันสิบสี่ สีขาวไม่วิ่ง หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะครับตัวนี้ผ่อนมาดูกัน นี่ตารางการผ่อนเป็นแบบนี้เลย ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะครับอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะครับนี่คือราคาฟรีดาวน์นะครับแต่ชั่นใช้เงินดาวน์ประมาณ ห้าหมื่น หรือ หนึ่งแสน จาก แปดพัน ก็จะลดลงเหลือประมาณ เจ็ดพัน หกพัน ก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับเงินดาวน์ของลูกค้าแต่นี่คืองวดตารางที่ผมทำให้สำหรับดาวน์ศูนย์บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ด้านในด้วยเดี๋ยวจะพาไปลองขับเดี๋ยวมันปิวนะครับ นี่ครับ ตอนนี้โทรศัพท์เครื่องร้อนนะครับเดี๋ยวภาพมันจะตัดนะครับเดี๋ยวผมรีบรีวิวหน่อยนะครับ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ นี่ครับ ถ้ารถมีควันมีไอเนี่ยสังเกตว่าน้ำมันเครื่องมันจะติดตามขอบเดี๋ยวมาดูกันนะครับน้ำมันเครื่องจะติดตามขอบนะถ้ารถไอ โอเคครับอ่าตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมถึงตัดคลิปไปนะครับ เหงื่อท่วมตัวครับตอนนี้ครับ นี่ครับดูมือนี่ครับอันนี้แห้งอยู่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมือเปียกครับ นี่ครับดูเหงื่อครับ ร้อนจริงๆนะครับ iPhone นะครับเป็นธรรมดานะครับใครใช้ iPhone อยู่นะครับจะรู้นะครับถ้าเครื่องร้อนเกินไป <laughs> เดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่องผมเปิดเคนวัดน้ำมันต่อนะตอนนั้นคลิป โอ้ชาวบ้านกำลังทำ เหมือนจะเผานะนะครับ อ่ามาดูน้ำมันเครื่องต่อเด้อ ตอนนั้นพูดถึงเรื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะกระเด็นตามติดมือนะครับ มาดูกันนะครับมันต้องกระเด็นตามขอบนะถ้าน้ำมันเครื่องไม่ดี นะครับ สังเกตตามขอบน้ำมันเครื่องห้ามกระเด็นเด็ดขาดนะครับ ห้ามมีน้ำมันเครื่องดู น้ำมันเครื่องห้ามมีนะครับ โอเค อันนี้ท่อแอร์เด้อนี่ครับ นี่ครับ แอร์เย็นนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ครับ ร้อนจริงๆ นะครับ โอ้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปยาวๆแล้วแหละนะครับใครติดตามมานานก็ต้องขออภัยด้วยเด้อนะครับแต่คลิปไปนะครับภาพไม่ต่อเนื่อง นะครับลองขับกันหน่อยครับ ครับ ขอนแก่นนะประเทศไทยเลยแหละนะครับสี่สิบเอ็ดองศานะ นะครับตอนนี้ประมาณสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองแล้วนะครับองศาร้อนมากนะครับ ลงไปถ่ายนิดเดียวนะครับขนาดร่มนะเนี่ยนะครับ ร่มนะครับแดดไม่ค่อยแรงตอนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหร้อนสุดๆนะครับ อลองทางโค้งเกียร์สองครับ นี่ทางโค้งดีครับ เวลาลองรถเนี่ยลองหักซ้ายขวาสุดดูนะครับลองทำความเร็วสักร้อยยี่ว่าเหยียบออกไหมลองเข้าเกียร์ทุกเกียร์ในการลองรถเพื่อเกียร์ run ปกติไหมเกียร์มีหลุดไหมสำหรับเกียร์ธรรมดาออโต้ลองเหมือนกันครับนี่ครับลองให้คล้ายกันหักซ้ายขวาสุดถ้าเป็นโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อให้เข้าเกียร์โฟร์นะครับล้อคู่หน้าจะทำงานปุ๊บเราก็ต้องลองหักซ้ายขวาสุดดูเพื่อเช็คว่า เพลาเนี่ยมันทำงานจริงหรือเปล่ามันจะมีเสียงอาการออกมาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ประมาณนี้ครับ สังเกตง่ายๆนะครับการลองรถนี่การลองขับดูเข้าโค้งครับ นี่อันนี้ที่สาธารณะขอทำความเร็วหน่อยนะครับ ไม่ใช่ที่ถนนอันนี้นะครับที่จะมาถ่ายคลิปเดี๋ยวออกจากถนนใหญ่ผมก็จะปิดคลิปเลยนะครับเพราะว่าเผื่อเด็กดูอยู่ก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่คันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทจากไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ออกรถกับผมศูนย์บาทฟรีค่าจัดค่าโอนถ้าเป็นเซ็นเอกสารที่นะครับผม นี่ประมาณนี้ใครซื้อเงินสดเนี่ยมีส่วนลดให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคันนี้แอร์เย็นมากนะครับนะครับ นี่ครับอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ใครสนใจรถอยู่ จังหวัดขอนแก่นตำบลท่าพระนะครับผมผมอยู่ตรงถนนมิตรภาพเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์สนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าบอกเลยว่าเป็นคัน Mitsubishi Pajero ปี สองพันสิบสอง มีแผ่นชิปให้เป็นเกียร์ออโต้โฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อและราคาอยู่ สี่แสนกว่าบาทครับ รถปี สิบสอง นะครับราคา สี่แสนกว่าบาทนะครับ นี่ครับเราดูว่าราคาเท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็ใครสนใจสี่ประตูสวยๆแบบนี้นะครับนี่ถอดเคสเลยนี่ครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้นะครับผม อุ้ยดูดิคุณผู้ชมนาวาร่าโคตรสวยครับ ใครกำลังตามหานาวาร่านะครับตัวใหม่นะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ผมมีแต่ฟอร์ดตัวใหม่นะครับนี่ดูการไล่คาร์ดครับ นี่ครับขึ้นเนินครับ ถ้าคาร์ดลื่นเนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับ นี่ครับคาร์ดปกตินะครับการเบรกอะไรนะครับผมตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะครับ ลองขับดูกันหน่อยความเร็วครับ นี่ครับว่าจะจบคลิปแต่ยังไม่จบนะครับลองดูความเร็วให้คุณผู้ชมดูหน่อย นี่ นี่ครับ ความเร็วแปดสิบครับเกียร์สี่อีกนะนี่ครับ นี่ครับ ดูครับ โอเคเข้าเขตชุมชนแล้วลดความเร็วหน่อยนะครับ ขับประมาณสี่สิบก็พอแถวนี้นี่ครับเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับนี่แต่ผมรีวิวให้ดูเลยทางไป เต็นท์ผมนะครับ เต็นท์หลักอยู่นี่นะเต็นท์แรกเนี่ยทำอยู่นี่แต่ตอนนี้พอทำที่เสร็จก็ย้ายไปนะครับตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับว่ารถติดมัดจำแล้วนะครับก็ นี่ครับโอ้จะเข้าซอยนี้นะครับ อันนี้เป็นทางจากพระยืนนะนะครับถ้าเกิดทางชัยภูมิมาจะเลี่ยงเป็นทางพระยืนนะครับ นี่ นี่ครับ มานี้ออกซ้ายไปก็เลยเจอเต็นท์ผมเลยนะครับจะเป็นสี่แยกบ้านวดีหมีนี่นี่ไฟไฟไฟเขียวพอดีแล้วครับ ผมปรับแอร์ก่อนหนาวเกิน นะครับ นะครับแอร์เย็นนะครับ ไหนๆก็วันนี้ก็จะพามาลองขับได้เลยนะครับ นี่รถสองแถวแต่ก่อนผมขึ้นไปเรียนนะโคตรลำบากครับแต่ตอนนี้ขับรถไปสบายกว่าเดิมอยู่นะครับ นี่ครับใครหารถไปเนี่ยรู้เลยว่านั่งรถสองแถวนี่ลำบากมากนะครับ นี่ครับ คนที่เคยนั่งสองแถวจะรู้เลยนะครับแล้วนั่งรถเนี่ยโอ้โหความสบายต่างกันนะครับ ใครหาใช้งานอยู่ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาท แปดพัน นะครับนี่เข้ามาเจอป้ายดีๆต้อนรับเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นปุ๊บนะครับถ้าอันนี้คือเส้นทางบ้านไผ่จะเข้าไปตัวเมืองนะครับพอเจอสะพานลอยปุ๊บให้เลี้ยวซ้ายตีเข้าไปเลยครับว่านี่คือเต็นท์รถมือสองขอนแก่นสามารถเข้าตรงนี้ได้เข้าในซอยได้แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ได้ นะครับนี่อาจจะพูดไวหน่อยเด้อเป็นบางคลิปนะครับแต่ ประมาณนี้นะครับโอ้ย สนใจคันไหนครับ สี่ประตูวีโก้ตัวสูงนาวาร่าตัวสูงเกียร์ออโต้นะนะครับอันนี้เกียร์ธรรมดาอันนี้เกียร์ออโต้อันนั้นออโต้อันนั้นไมล์ เจ็ดพัน โล โฟฟอร์จูเนอร์เข้ามาใหม่ สองจุดแปด ออโต้นะครับนี่ยางโคตรสวยครับ นี่ส่วนปาเจโร่ที่บอกเนี่ยกำลังไปทำฟิล์มอยู่เดี๋ยวรีวิวให้ดูวันพรุ่งนี้ไม่ก็เย็นนี้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ